ลองจินตนาการว่าชีวิตที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้ คือสุดยอดเกมเสมือนจริงเกมหนึ่ง คุณคือผู้เล่นที่ถูกส่งเข้ามาพร้อมกับภารกิจ แต่กลับลืมไปว่านี่คือเกม และเริ่มเชื่อว่าทุกความเจ็บปวด ทุกการดิ้นรนคือเรื่องจริงไปแล้ว กฎที่สำคัญที่สุดของเกมนี้ที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือ เกมจะดำเนินต่อไปได้ ก็ต่อเมื่อคุณเล่นไปกับมันเท่านั้น และวิดีโอนี้จะมอบคู่มือการออกจากระบบที่ไม่ใช่ด้วยการชนะเกม แต่ด้วยการตระหนักรู้ว่าคุณคือใครก่อนที่จะเข้ามาในเกมนี้นั่นเอง หลายคนอาจจะเคยได้ยินแนวคิดเรื่อง โลกนี้คือ Matrix หรือโลกมายา จากภาพยนตร์หรือหนังสือปรัชญาต่างๆ แต่น้อยคนนักที่จะเข้าใจกลไกการทำงานของมันจริงๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือ วิธีที่จะตื่นขึ้นมาจากมัน หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ใกล้ตัวเราที่สุด ไม่ได้อยู่ในตำราโบราณ แต่อยู่ในความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการใช้ชีวิตของคุณเอง ความเหนื่อยจากการสู้รบกับปัญหา ที่มันไม่เคยจบสิ้นเลยแม้แต่น้อย นั่นแหละคือหลักฐานว่าคุณกำลังเล่นเกมนี้อย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่เคยชนะ และไม่รู้ว่าต้องเล่นไปถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เรามาดูกติกาพื้นฐานของเกมนี้กันก่อน โลกหรือเกมที่เราอาศัยอยู่นี้ ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานสองรูปแบบ เป็นพลังงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รูปแบบแรกที่คนส่วนใหญ่ใช้กันทั้งชีวิต นักปราชญ์บางท่านเรียกว่า พลังงานแห่งฟอสหรือกำลัง ฟอสคือ พลังงานของการต่อต้าน การผลักดันหรือการควบคุม มันคือความพยายาม ความโกรธ ความกลัวหรือความเกลียด ความอยากเอาชนะและการตัดสินถูกผิด พูดง่ายๆมันก็คือ พลังงานของการสู้รบทั้งหมดนั่นเอง ลองสังเกตชีวิตตัวเองดูสิ เวลาที่คุณไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง ปฏิกิริยาแรกของคุณนั้นคืออะไร คุณพยายามเข้าไปแก้ไขหรือควบคุม เพื่อบังคับให้มันเป็นดั่งใจใช่หรือเปล่า เวลาที่คุณทะเลาะกับใครสักคน คุณใช้เหตุผลและอารมณ์เพื่อเอาชนะ เวลาที่คุณรู้สึกขาดแคลน คุณยิ่งดิ้นรนไขว่คว้ามันด้วยความกลัว ทั้งหมดนี้คือการใช้ฟอส และนี่คือกติกาที่สำคัญที่สุดของเกม ทุกครั้งที่คุณใช้ฟอส คุณกำลังป้อนพลังงานให้กับเกมนี้โดยตรง คุณกำลังทำให้โลกมายานี้แข็งแกร่งและสมจริงมากยิ่งขึ้นไปอีก มันเหมือนกับดักนิ้วของจีน เป็นของเล่นโบราณที่เป็นหลอดไม้ไผ่สาน เมื่อเราสอดนิ้วเข้าไปทั้งสองข้าง แล้วพยายามดึงออกด้วยกำลัง กับดักนั้นจะยิ่งรัดแน่นขึ้น ยิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บปวด ยิ่งเป็นอิสระไม่ได้ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ปัญหาและความทุกข์ก็เหมือนกับดักนิ้ว ยิ่งคุณสู้กับมัน มันก็จะยิ่งรัดคุณแน่นขึ้น เพราะเกมชีวิตนี้มันถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยพลังงานแห่งการต่อสู้ของคุณ ในทางตรงกันข้าม มีพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เป็นเหมือนประตูลับหรือทางลัดของเกม พลังงานนี้เรียกว่า power หรือพลังที่แท้จริง power ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการอนุญาต ไม่ใช่การควบคุมแต่คือการยอมรับ ไม่ใช่การผลักไส แต่คือการโอบกอดความจริงตรงหน้า มันคือพลังของความสงบ พลังของความเข้าใจ และความรักจากภายใน เป็นพลังที่ไม่ได้มาจากความพยายาม แต่มาจากการเป็นแก่นแท้ เมื่อคุณใช้ Force คุณกำลังบอกกับเกมว่า ฉันคือผู้เล่นที่พร้อมจะสู้ และเกมก็จะส่งด่านต่อไป มาให้คุณสู้อย่างไม่สิ้นสุดจนกว่าจะจบชีวิต แล้วก็เกิดใหม่มาสู้ใหม่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนมาใช้ Power คุณกำลังส่งสัญญาณที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คุณกำลังบอกว่า ฉันไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด คือจุดเริ่มต้นของการถอดปลั๊ก ถอดออกจากโลกมายา เพื่อกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเอง คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนจากการใช้ Force ที่เราคุ้นเคย ไปสู่การใช้ Power ที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกับทุกสิ่ง กับทุกสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาได้อย่างไรกัน ซึ่งคำตอบนั้นเรียบง่ายกว่าที่เราคิด จนอาจจะน่าเหลือเชื่อ มันคือการทำความเข้าใจปรัชญาโบราณที่เรียกว่า Wu Wei Wu Wei นั้นไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย หรือการนอนเฉยๆรอให้โชคชะตาทำงานแทน แต่มันคือศิลปะของการกระทำที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม หรือการลงมือทำที่สอดคล้องไปกับกระแสของจักรวาลนั่นเอง ให้เราลองนึกภาพง่ายๆ นึกถึงเรือสองลำในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว เรือลำแรกคือเรือของผู้ที่ใช้ Force เขาจะพยายามพายเรือทวนน้ำอย่างสุดกำลัง เหงื่อไหลไคลย้อย กล้ามเนื้อปวดร้าวไปทั้งตัว เพื่อจะบังคับเรือให้ไปในทิศทางที่เขาต้องการเพียงอย่างเดียว เขาอาจจะขยับไปข้างหน้าได้บ้าง แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก และเมื่อไหร่ที่เขาหมดแรง เรือก็จะถูกกระแสน้ำพัดกลับไปที่เดิมหรือไกลกว่านั้น นี่คือภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่กำลังสู้กับกระแสของชีวิต ในขณะที่เรือลำที่สองคือเรือของผู้ที่เข้าใจ Wu Wei เขาไม่ได้พายทวนน้ำ แต่เขาจะสังเกตทิศทางของลมและกระแสน้ำ จากนั้นจึงค่อยๆกางใบเรือขึ้น เพื่อให้ลมช่วยพัดพาเรือไป เขาไม่ได้ต่อสู้กับธรรมชาติ แต่เขาเรียนรู้ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับมัน เขาใช้พลังของสายลมและสายน้ำให้เป็นประโยชน์ การเดินทางของเขาจึงดูง่ายดาย ราบรื่นและไปได้ไกลกว่านั่นเอง โดยที่เขานั้นใช้แรงน้อยที่สุด และนี่คือการใช้ power นั่นเอง ดังนั้นการถอดปลั๊กออกจากโลกมายา ก็คือการเปลี่ยนจากการพายทวนน้ำ มาเป็นการเรียนรู้ที่จะกางใบเรือแห่งชีวิต เมื่อเจอปัญหา แทนที่จะกระโจนเข้าไปต่อสู้กับมัน ให้คุณถอยออกมาหนึ่งก้าว หายใจลึกๆ แล้วเป็นเพียงผู้สังเกตการก็พอ สังเกตอารมณ์ที่พลุ่งพล่านในใจ สังเกตความคิดที่วิ่งวน สังเกตโดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แค่อนุญาตให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็นในขณะนั้น นี่คือการหยุดป้อนพลังงานให้ปัญหาโดยตรง และทันทีที่คุณหยุดสู้ ปัญหานั้นก็จะเหมือนกองไฟที่ขาดเชื้อเพลิง มันอาจจะยังคุกรุ่นอยู่ แต่ความร้อนแรงจะค่อยๆลดลงไป เพราะมันไม่ได้รับพลังงานจากความกลัวและความโกรธของคุณอีกต่อไป และเมื่อใจคุณสงบลงจากการเป็นผู้สังเกตการณ์แล้ว ปัญญาญาณหรือทางออกที่สร้างสรรค์จะปรากฏขึ้นมาเอง เหมือนกับคนที่อยู่บนเรือใบเมื่อใจนิ่งแล้ว เขาก็จะเห็นทิศทางลม หรือไอเดียสร้างสรรค์ที่เหมาะสม นี่คือการกระทำที่มาจาก power ไม่ใช่ force เป็นการลงมือทำจากความสงบ ไม่ใช่ความหวาดกลัว และหลายคนอาจจะกลัวว่าถ้าเราไม่สู้ เราจะไม่กลายเป็นผู้แพ้หรือ ถ้าเราไม่ดิ้นรน เราจะไม่ถูกเอาเปรียบหรือ นี่คือโปรแกรมความกลัวที่โลกมายาฝังไว้ในหัวเรา มันฝังไว้ก็เพื่อให้เรานั้นเล่นเกมของมันต่อไปเรื่อยๆ ความจริงก็คือการยอมรับความจริงตรงหน้านั้น มันไม่ใช่การยอมแพ้เลย แต่มันคือการยอมรับว่านี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นจึงค่อยเลือกที่จะตอบสนอง เลือกด้วยปัญญา เลือกจากพื้นที่ของความสงบภายใน แต่ไม่ใช่การตอบโต้จากปฏิกิริยาแห่งความกลัว สิ่งสำคัญคือคนที่สงบที่สุด ก็คือคนที่มีพลังมากที่สุดเสมอ และเมื่อเราเริ่มเข้าใจกลไกการถอดปลั๊กด้วย Wu Wei แล้ว คำถามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือ แล้วใครกันแน่ คือคนคนนั้นที่กำลังกางใบเรืออยู่ ใครคือผู้ที่สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ Force หรือ Power ตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครกันแน่ คำตอบนี้จะนำเราไปสู่หัวใจของการตื่นรู้ที่แท้จริงได้ ซึ่งคัมภีร์โบราณบางกลุ่ม โดยเฉพาะคัมภีร์ของพวกนอสติก ได้ให้คำอธิบายที่น่าทึ่งไว้ว่า โลกวัตถุที่เราอาศัยอยู่นี้ เปรียบเสมือนโลกเสมือนจริง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้สร้างที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ซึ่งผู้สร้างนี้ต้องการให้เราลุ่มหลง หลงอยู่ในโลกของรูปรสกลิ่นเสียง เพื่อให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริงอันสูงส่งของเราไป แต่ภายในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะในมนุษย์นั้น มีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ประกายแสงแห่งพระเจ้าซ่อนอยู่ มันคือส่วนหนึ่งของผู้สร้างที่แท้จริง ที่หลับไหลอยู่ภายใน กำลังรอวันตื่นขึ้นมา พูดให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายขึ้นในยุคปัจจุบัน ตัวตนที่คุณคิดว่า คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ ทั้งชื่อเสียง หน้าที่การงาน ร่างกายความคิด ความเชื่อ หรือความทรงจำทั้งหมด เปรียบเสมือนอวตารหรือตัวละครที่คุณใช้เล่นในเกมชีวิตนี้อยู่ โลกมายาหรือ The Matrix สามารถควบคุมได้แค่อวตารของคุณเท่านั้น มันส่งสถานการณ์ต่างๆเข้ามา เพื่อกระตุ้นให้อวตารของคุณ เกิดปฏิกิริยาแห่งความกลัว ความโกรธหรือความอยาก ซึ่งทั้งหมดนี้คือการใช้ Force และเป็นการเติมพลังให้กับเกมนี้ดำเนินต่อไป แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณไม่ใช่อวตารตัวนั้น เพราะคุณคือจิตสำนึกที่กำลังเฝ้ามองอวตารตัวนี้เล่นเกมอยู่ เพราะคุณคือผู้สังเกตการณ์ที่อยู่เบื้องหลังดวงตาคู่นี้ คุณคือประกายแสงที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ใดๆของเกม และการตื่นรู้หรือที่ชาวนอสติกเรียกว่าโนซิสไม่ใช่การเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆจากโลกภายนอก แต่คือการระลึกรู้ คือระลึกรู้ถึงความจริงข้อนี้จากภายใน มันคือการตระหนักว่า ฉันไม่ใช่อวตาร แต่ฉันคือผู้ที่มองดูอวตารนั่นเอง ทันทีที่คุณสามารถแยกตัวเอง แยกออกจากความคิดและอารมณ์ได้ ทันทีที่คุณสามารถมองดูความโกรธ มองดูความเศร้าหรือความกังวลได้แล้ว ที่มองดูเหมือนกำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง โดยไม่เข้าไปเป็นนักแสดงในนั้น วินาทีนั้นเองที่คุณได้ย้ายจากที่นั่งของผู้เล่น มาสู่ที่นั่งของผู้สังเกตการณ์แล้ว พลังของโลกมายา มันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้อีกต่อไป เพราะมันควบคุมได้แค่ตัวละคร แต่ไม่สามารถควบคุมผู้ที่อยู่นอกเวทีได้ นี่คือการออกจาก Matrix ที่แท้จริง มันไม่ใช่การทำลายโลกภายนอก แต่มันคือการตื่นขึ้นในโลกภายใน เกมจะยังคงดำเนินต่อไป แต่สำหรับคุณแล้ว มันจะไม่ใช่เรื่องจริงอีกแล้ว คุณจะสามารถเดินไปในโลกนี้ด้วยความเบาสบายขึ้น เผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความสงบนิ่งเหมือนดั่งภูผาได้ เพราะคุณรู้ว่าทั้งหมดนี้ในชีวิตก็เป็นแค่เพียงฉากละครฉากหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต และผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการเลือกบทบาทและตอนจบ ก็คือจิตสำนึกที่ตื่นรู้ของคุณนั่นเอง ทฤษฎีทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูยิ่งใหญ่และลึกซึ้งมาก แต่หัวใจสำคัญก็คือ การนำมันมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา การตื่นรู้ไม่ได้เกิดขึ้นบนยอดเขาอันห่างไกลเลย แต่เกิดขึ้นในทุกขณะจิตที่เราเผชิญหน้ากับโลก เกิดขึ้นในทุกขณะและทุกวินาทีที่เรากำลังหายใจอยู่นั่นเอง ต่อไปนี้คือสามขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที เพื่อฝึกฝนการถอดปลั๊กพลังงานออกจากโลกมายานั่นเอง ขั้นตอนแรกคือ การฝึกเป็นนักสืบพลังงานในตัวเอง หรือที่เรียกว่าการจับสัญญาณฟอส ในแต่ละวันให้คุณลองสังเกต สังเกตความรู้สึกทางกายและทางใจของตัวเองบ่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกหนักอึดอัด บีบคั้นหรือเครียดนั้น หรือรู้สึกว่าต้องฝืน ต้องสู้ หรือต้องพยายามอย่างหนัก ให้คุณหยุดและบอกกับตัวเองเบาๆในใจว่า นี่คือสัญญาณของการใช้ฟอส ตอนนี้ฉันกำลังป้อนพลังงาน ป้อนให้กับเกมนี้อยู่ และเพียงแค่การรู้ตัวแบบนี้ โดยไม่มีการตัดสินตัวเอง ก็เปรียบเสมือนการที่คุณเริ่มเห็นรอยแตกของโลกมายาแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของการดึงสติกลับมาอยู่กับตัวนั่นเอง ถัดไปขั้นตอนที่สอง และเมื่อคุณจับสัญญาณได้แล้ว ให้ทำในสิ่งที่เรียกว่า การหายใจแล้ววาง มันคือการฝึก Wu Wei ในระดับที่เล็กที่สุด แทนที่จะทำตามแรงผลักของความเคยชินที่จะสู้กลับไปแบบอัตโนมัติ ให้คุณลองหยุดนิ่งๆสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจอย่างช้าๆ แล้วถามคำถามที่ทรงพลังกับตัวเองว่า ถ้าฉันเลือกที่จะไม่สู้กับสิ่งนี้ในตอนนี้ จะเป็นอย่างไรกัน ถ้าฉันเลือกที่จะอนุญาต อนุญาตให้ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นและจากไปเองละ โดยที่ฉันไม่ต้องสู้เลย จะเป็นอย่างไรกันนะ จากนั้นก็ให้เราหายใจออกยาวๆ พร้อมกับจินตนาการว่า คุณกำลังคลายมือ คลายออกจากเชือกที่เคยกำไว้แน่น คุณกำลังปล่อยวางภาระในการต้องควบคุมทุกสิ่ง นี่คือการฝึกสละอำนาจจอมปลอมของฟอส เพื่อเปิดทางให้ power ที่แท้จริงได้ทำงานได้นั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเป็นการตอกย้ำและตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ คือการประกาศเจตจำนงแห่งพลัง ในทุกเช้าหลังตื่นนอน หรือทุกคืนก่อนที่เราจะหลับ ให้คุณใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสักครู่หนึ่ง วางมือไว้ที่หัวใจแล้วกล่าวกับตัวเอง กล่าวด้วยความรู้สึกที่แท้จริงว่า ตัวตนที่แท้จริงของฉันคือความสงบ คือพลัง และคือความรัก ฉันเลือกที่จะถอนพลังงาน ถอนออกจากทุกความขัดแย้งและละครชีวิต และฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตจากแก่นแท้ที่อยู่ภายใน เลือกใช้มุมมองจากผู้สังเกตการณ์ก็พอ ตัวตนที่แท้จริงของฉันคือความสงบ คือพลัง และคือความรัก ฉันเลือกที่จะถอนพลังงาน ถอนออกจากทุกความขัดแย้งและละครชีวิต และฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตจากแก่นแท้ที่อยู่ภายใน เลือกใช้มุมมองจากผู้สังเกตการก็พอ ดังนั้นการทำเช่นนี้สม่ำเสมอ คือการสร้างเส้นทางใหม่ในสมองและจิตวิญญาณ เป็นการเปลี่ยนจากผู้เล่นที่หลงทาง มาเป็นผู้สร้างที่ตื่นรู้นั่นเอง การเดินทางออกจากโลกมายา จึงไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ต้องเอาชนะเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือการตื่นรู้ครั้งแรกที่ต้องยอมรับให้ได้ มันไม่ใช่การพยายามทำลายโลกภายนอกที่วุ่นวาย แต่คือการค้นพบอาณาจักรภายในที่สงบสุขอยู่แล้ว เมื่อคุณหยุดป้อนพลังงานให้กับความกลัว มอบให้กับการต่อสู้และความขาดแคลน โลกมายาเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางหายไปจากประสบการณ์ของคุณ ไม่ใช่เพราะมันถูกทำลายไป แต่เพราะมันไม่มีผลกระทบต่อแก่นแท้ของคุณอีกต่อไป เกมนี้จะจบลงเมื่อคุณจำได้ว่าคุณคือใคร เมื่อคุณตระหนักว่าคุณไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องราว แต่คุณคือจิตสำนึกอันไร้ขีดจำกัดที่มาที่นี่เพื่อสัมผัสประสบการณ์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตจริงของคุณ และหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ หนึ่งเลย โลกที่คุณเจอนั้น ก็คือสนามพลังงานที่ตอบสนองต่อคุณ มันถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังงานแห่งการต่อสู้ดิ้นรน ที่เรียกว่าฟอส ยิ่งคุณต่อสู้มันก็ยิ่งแข็งแกร่ง มันเหมือนคุณบอกว่า ขอด่านถัดไปที่ยากกว่านี้นั่นเอง สองคือ ทางออกจากเกมไม่ใช่การสู้ให้เก่งขึ้น แต่คือการหยุดสู้ โดยใช้หลักการของ Wu Wei หรือการกระทำที่ไม่ฝืนธรรมชาติ ให้เราเปลี่ยนจากการพายเรือทวนน้ำ มาเป็นการกางใบเรือ เพื่อรับลมแห่งชีวิต สามคือ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้น มันไม่ใช่ร่างกายหรือความคิดเลย แต่แท้จริงแล้ว มันคือจิตสำนึกผู้สังเกตการที่อยู่เบื้องหลัง และการตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้เอง ก็คือการออกจากเกมอย่างแท้จริง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคุณแล้วเคยมีประสบการณ์อะไรที่เมื่อคุณปล่อยวางลง แล้วปัญหากลับคลี่คลายไปเองบ้างหรือเปล่า ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณ แบ่งลงในคอมเมนต์สั้นๆข้างล่างนี้ได้เลย เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนักเดินทางท่านอื่น และเราขออวยพรสำหรับวิดีโอนี้ ขอให้ประกายแสงแห่งการตื่นรู้ในตัวคุณนั้น ส่องแสงสว่างเพื่อนำทาง นำทางให้คุณได้ค้นพบอิสรภาพ และความสงบสุขจากภายในอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ